เป็นอย่างหลวงพระบางต้องจําเป็นมีเส้นทางวงแหวนอ้อมเมืองหลวงพระบางกําลังจะมีโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานครั้งสําคัญเพื่อแก้ไขปัญหาการสัญจรในอนาคตโดยมีการลงน้มบันทึกข้อตกลงสําคัญในวันที่เก้ากันยาที่ผ่านมาเพื่อดําเนินการสํารวจและออกแบบโครงสร้างถนนวงแหวนอ้อมนครหลวงพระบางและเมืองจอมเพชรซึ่งล้มถึงกว่าข้ามแม่น้ําของอีกหนึ่งแห่ง ผนักโยธาธิการและขนส่งในเหตุการณ์ศึกษาและพบว,ว่าเมืองหลวงพะบางในปัจจุบันมีระบบเส้นทางที่ค่อนข้างแคบและบ่มีเส้นทางวงแหวนที่จะช่วยระบายรถเมื่อมีรถติดจะบบสามารถระบายไปสู่จุดอื่นได้ ถ้าปล่อยทิมไว้ในอีกสาหาห้าสิบปีข้างหน้าเมืองน,นี้อาจจะประสบปัญหารถติดจนถึงขั้นการควรทรงเป็นอัมาพาตได้เลยดังนั้นการสร้างเส้นทางวงแหวนจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับอนาคตสำหรับรายละเอียดของโครงการเส้นทางวงแหวนสายนี้จะมีความยาวรวม80กิโลเมตรซึ่งเป็นการปรปับปรุงเส้นทางเก่าที่มีอยู่แล้วบางส่วนและมีการตัดเส้นทางใหม่เพิ่มเติมในบางจดุดโดยเฉพาะเส้นทางจากทางหลวงเลข2 5 0 1ไปหาตัดกวางซีเพื่อเชื่อมต่อกับทางหลวงเลข13เหนือ โครงการนี้ได้มอบให้บริษัทล้าสัมพันธ์พัฒนาจำกัดเป็นผู้พิดชอบการสำรวจและออกแบบทั้งหมดซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาสำรวจประมาณ1ปีส่วนขวาคันน้ำของภายหลังสำเร็จการก่อสร้างเส้นทางแล้วอาจจะนำใช้เงินบักรก่อนภายหลังของการช่วยเหลือทินกู้ยืมจากแหล่งทุนอื่นหรืออานให้บริษัทเหตการลงทุนหัวแบบก่อสร้างดำเนินงานและมอบโอนหรือเพื่อความย่นยงและนี่ก็ถือเป็นก้าวสำคัญที่จะช่วยพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของแขวงหลวงพะบางเหตุให้การคมนาคมขนส่งในอนาคตสะดวกสบายยิ่งขึ้น ทุกท่านคิดเห็นได้คอมเมนต์เข้ามาได้ท่ายนี้ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครข์เพื่อบบพาดข่าวสารดีๆจากพวกเรา Target Magazine